สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ ช่วงนี้การ์ดจอเล่นเกม การ์ดจอทำงานหาซื้อยากมากๆครับ แต่ในวิดีโอนี้ครับเป็นข่าวดีครับว่ามีการ์ดจอมาแนะนำกันในราคาเรียกว่าถูกพิเศษทาง Colorful ครับสำหรับเจ้าตัวนี้จะเป็นการ์ดจอ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ในเวอร์ชั่นใหม่ เพราะมาพร้อมกับแรม สี่ กิกะไบต์ ซึ่งโดยดั้งเดิมแล้วเนี่ยตัว จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ เนี่ยจะมาพร้อมกับแรมแค่ สอง กิกะไบต์ เท่านั้นเองนะครับ โดยการ์ดจอตัวนี้ครับมีวางจำหน่ายอยู่ที่ทาง DEVA Natural นะครับ สามารถไปตำกันได้เลย มีลิงก์อยู่ด้านล่างอ่าและตัวการ์ดตัวนี้เป็นการ์ดที่วางขายจริงๆ และ ADBIG ซื้อมาใช้จริงๆ เพื่อเอามา test เกมนะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนนี้กันนะฮะ อันนี้คือใบเสร็จนะครับที่สั่งซื้อมานี่ฮะ ก็จะเป็นตัวการ์ดจอนะครับ Colorful จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ โฟร์ จี วี นะครับ ราคา สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทแบบนี้เลยนะฮะ ข้างบนอันนี้ขอพับไว้หน่อยเพราะว่ามันมีที่ยงที่อยู่นะ โอเคนะ นี่นะครับสำหรับหน้าตาของตัวการ์ดนะครับ ก็จะมาในกล่องลักษณะนี้ เป็นลายคล้ายๆกับ monster วะหรือเป็นมังกรเนาะเป็นมังกรนะครับ สีออกแนวส้มๆ แดงๆ ดูดุดันดีนะครับ บริเวณด้านข้างเองนะฮะ ก็จะมีในฝั่งของตัว ตรงนี้ระบุเอาไว้ว่าเป็น GeForce จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับ ด้านนี้ก็จะระบุแบรนด์ไว้นั่นก็คือ Colorful นั่นเอง รับประกันสินค้าโดย DEVA Natural นะฮะ อันนี้ใครสนใจไปสอบถามกันได้เลยนะครับ บริเวณด้านหลังของตัวการ์ดนะครับ ก็จะระบุในเรื่องของตัวฟีเจอร์ต่างๆเอาไว้นะครับ มีทั้งในตัวชิปนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัว NVIDIA นะครับ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับ มีในส่วนของตัว NVIDIA CUDA นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมี CUDA อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ unit นะครับ แรมเป็น สี่ กิกะไบต์ หกสิบสี่ บิตนะฮะ มี clock speed core clock อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ mem clock อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ เนาะ นี่ก็มีพัดลมนะครับ มีในเรื่องของการออกแบบนะครับ ที่เป็นพวก capacitor ต่างๆ ก็จะเป็นรุ่นที่ทนทานนะครับ กินไฟต่ำด้วยตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่า ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าตัวกล่องเนี่ยค่อนข้างที่จะเบา <laughs> เบาเลยแหละ มีอะไรอยู่ข้างในปะเนี่ย หรือว่าเป็นแค่ไอ้นี่เฉยๆอ่ะ เป็นแค่กล่องเปล่าเปล่า <laughs> อ่ะ เดี๋ยวลองแกะดูกันนะครับ อืม อุ้ยก่อนที่จะแกะให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาก็จะระบุสเปคขั้นต่ำนะครับของเจ้าการ์ดตัวนี้เอาไว้นะฮะว่าถ้าใช้การ์ดตัวนี้ต้องมีอะไรยังไงบ้าง ซึ่งอันนี้ก็เป็น basic แหละพื้นฐานนะครับ Power Supply สามร้อย วัตต์หรือมากกว่านะครับ RAM สอง กิกะไบต์ ขึ้นไป Windows สิบ Windows แปด Windows เจ็ด ใช้ได้นะครับ ต้องเชื่อมต่อกับ พี ซี ไอ อี ต่างๆนะครับ ที่เขาระบุเอาไว้รวมไปถึงฟีเจอร์ที่เขารองรับนะครับ อย่างพวกซอฟต์แวร์ GeForce Experience DirectX สิบสอง เป็นต้นนะฮะ อืม แกะกล่องออกมาก็จะเจอแบบนี้นะครับ เป็นฟองน้ำมา กันกระแทกมาอย่างนี้ มีคู่มือ Quick Guide มาให้หนึ่งเล่มนะครับ ศึกษากันได้ตรงนี้ มีฟองน้ำอีกหนึ่งอัน แล้วก็ฟองน้ำอีกหนึ่งอัน ให้ฟองน้ำมาสามชุดด้วยกัน เยอะมาก สำหรับตัว อุ้ย ตัวการ์ดบางมาก <laughs> คือผมจับไปแล้วผมเอาหุ้ยเลยนะฮะ นี่ครับ ผ่านเรียกว่า คิว ซี นะฮะ จากทาง DEVA มาแล้วนะครับ มีระบุเอาไว้ว่า not for cryptocurrency mining อ่า violation of this will void warranty เขาบอกว่าแปลง่ายๆเลยนะ เอาไปใช้ขุดหมดประกันนะจ๊ะ ถ้าเขาจับได้นะครับ นี่จะเป็น policy ของทางการ์ด Colorful เองนะครับ แกะมาดูกันด้านในดีกว่า ตัวการ์ดตัวนี้หุยจิ๋วมาก จิ๋วจิ๋วมาเลยนะครับสำหรับตัวการ์ดมาในขนาดที่เล็กทีเดียวนะครับ ไม่ได้เห็นตัวการ์ดไซส์ขนาดนี้มาสักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับ หลายปีแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะก็จะเป็นการ์ดในรูปแบบที่มีหนึ่งพัดลมนะครับเป็นหนึ่งพัดลมอยู่ตรงกลางตรงนี้ ไม่มีช่องเชื่อมต่อไฟเลี้ยงแต่ประการใดเสียบลงไปพร้อมใช้งานได้เลย ลง driver พร้อมใช้งานได้เลยนะครับตัวกรอบด้านนอกนะครับก็จะเป็นกรอบพลาสติกสีดำนะครับ พร้อมกับมีแถบเส้นสีแดงนะฮะลอกสติกเกอร์ออกเลยก็แล้วกัน แบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมเงาเงาสองด้านนะฮะ เพิ่มความสวยงามเพิ่มลูกเล่นในการใช้งานแบบนั้นนั่นเองนะฮะ ด้านข้างเอง ตัวการ์ดเหมือนจะถอดออกได้ง่ายนะ ตัวกรอบพัดลมด้านนอกเนี่ยตรงนี้มันจะมีเป็นสลักอยู่นะฮะ ดึงออกปุ๊บก็จะถอดกรอบด้านนอกมาเพื่อทำความสะอาดตัวการ์ดได้ไม่ยากมากนักนะครับ บริเวณตัวระบายความร้อนนะครับ จะเห็นว่าเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับ เป็นครีบอยู่ด้านในอ่าเขาก็จะดึงความร้อนจากตัวชิปนะครับ แล้วก็ใช้พัดลมนะฮะเป่าอัดตรงอลูมิเนียมฟินนะครับ เพื่อระบายความร้อนเป็น standard ของการระบายความร้อนนั่นเอง อีกจุดเด่นที่น่าสนใจนะครับ ตัวการ์ดจะมาใน พี ซี บี สีดำนะครับ ดูเท่ดูหล่อดีทีเดียวนะ ถึงแม้จะเป็นการ์ดที่เล็กแต่เท่ดีนะฮะ ด้านหลังเองนะครับ ก็จะมีตัวสติกเกอร์ทั้งการรับประกันนะครับสำหรับการรับประกันตัวนี้นะฮะ จะอยู่ที่ สอง ปีนะครับ การรับประกันมีแปะสติกเกอร์ DEVA ไว้นะครับ สอง ปีเต็มนะ โดย DEVA Natural นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นการ์ดนะครับ Colorful GT หนึ่ง หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับ ข้างหลังก็ พี ซี บี สีดำเช่นกันนะแล้วก็จะมีวอยตรงนี้หัวน็อตนะครับ ถ้าขันตรงนี้หมดประกันนะฮะ ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อนะครับ เท่าที่ผมได้ข้อมูลมา การเชื่อมต่อของตัวการ์ดจะเป็น พี ซี ไอ อี นะครับ ซึ่งเป็น พี ซี ไอ อี Express สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปลอง test จริงกันว่าเป็นอย่างที่ว่าหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงพอร์ตเชื่อมต่อน่าสนใจมากนะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้ สอง พอร์ตประกอบไปด้วย ดี บี สิบห้า pin หรือ วี จี เอ อ่า สีที่หลายๆคนอาจจะมีติดเครื่องอยู่นะครับ หน้าจอรุ่นเก่า สิบห้า นิ้ว สิบเจ็ด นิ้ว สิบเก้า นิ้ว หรือ ยี่สิบ นิ้วนะฮะ ที่เป็น แอล ซี ดี รุ่นเก่าหรือ ซี อาร์ ที อาจจะคุ้นเคยกันกับพอร์ตเชื่อมต่อตัวนี้ ซึ่งการ์ดจอรองรับด้วย และอีกหนึ่งพอร์ตนะครับสำหรับพอร์ตเชื่อมต่อยุคใหม่ เช่น ที วี เช่นมอนิเตอร์ gaming ต่างๆ หรือมอนิเตอร์ทำงานก็จะใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ อ่ะดังนั้นก็จะค่อนข้างที่จะรองรับได้หลากหลายนะครับ มีอยู่ด้วยกัน สอง พอร์ตนะฮะ ตัวการ์ดหน้าตาแบบนี้อย่างที่เห็นกันเลย เดี๋ยวเราไปลองทดสอบประสิทธิภาพกันนะฮะ ว่าตัวการ์ดจะเร็วแรงเฟี้ยวแค่ไหน เดี๋ยวไปลองดูกันครับผม นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ดในราคาประหยัดนะครับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทในยุคนี้การ์ดจอแพง ถ้ามีงบไม่เยอะนะครับ อยากอัปเกรดจากเครื่องเก่าเพื่อเอามาเล่นเกมเบาๆนะฮะ เช่น Valorant ซี เอส จี โอ นะครับ ผมแนะนำมาเลย แต่ถ้าคุณจะซื้อการ์ดจอตัวนี้เอามาเล่นพวก Battlefield สองศูนย์สี่สอง เอามาเล่นเกมโหดๆอย่าง Apex Legends ถามว่าเข้าเกมได้ไหม มันก็อาจจะเข้าได้ แต่ในการเล่นจริงผมว่าไม่ได้ประสบการณ์ที่ดีอย่างแน่นอนนะครับ ต้องปรับภาพต่ำต้องปรับกราฟิกต่ำ เล่นแล้วหน่วงเล่นแล้วกระตุก ยิ่งเป็นเกมแบบ Triple A อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ไหวแน่นอนนะครับ ก็จะออกแนวไปทาง ซี เอส จี โอ Dota หรือเกมที่อาจจะกินสเปคขึ้นมาหน่อยนะครับ พวกเกมเนื้อเรื่องตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้หรือใครจะหาการ์ดจอมาใช้เสียบจอทำงานอะไรแบบนี้ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนที่สำคัญราคาไม่สูงครับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทในยุคนี้ เรียกว่าโอ้โหราคานี่หากันยากแน่นอนกับราคานี้ บางรุ่นบางตอนเนี่ย หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นี่ปากันไปเกือบ ห้าพัน ก็มีนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ ลองสอบถามไปทาง DEVA Natural ได้ ไม่รู้หมดหรือยังนะครับ เพราะว่าก่อนจะลงรีวิวไปเนี่ย ถ่ายรูปไปทีนึงก็ได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับ อย่างไรซะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ดที่ใช้ได้เลยในงบประหยัดนะครับ เกมก็อย่างที่ทดสอบให้ดูกัน ความร้อนก็อย่างที่ทดสอบให้ดูกันแล้ว เย็นแรงสมค่าตัวทีเดียวกับประกัน สอง ปีนะครับ ฝากไว้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับคนงบน้อยกับเจ้า จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ จาก Colorful โดย DEVA Natural นะครับ ขอบคุณทาง DEVA ด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อตัวการ์ดมาให้ได้รีวิวกันนะฮะ เดี๋ยวเจ้าเจ้าการ์ดตัวนี้ไปจัดสเปคการเจ้าเจ้าการ์ดตัวนี้นะครับไปเป็น test bed ทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันต่อได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ